สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคุยเกี่ยวกับเหรียญอีเวนต์กันบ้างว่า2เหรียญนี้ดีไม่ดียังไงนะครับแต่โดยเบื้องต้นย้ำอีกทีคือเพื่อนๆควรสร้าง10เหรียญต่ออันนะและอัพให้เป็น9ดาวเพราะว่าจะได้4เพชรนั่นเองนะครับเรียกว่าเพชรฟรีเก็บไปก่อนนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยสำหรับทั้ง2เหรียญเลยโดยขอพูดเหรียญนี้ก่อนเป็นอันดับแรกลิลิตครับอันนี้ดีไม่ดียังไงบอกเลยนะครับเก็บได้แต่ไม่ต้องหวังเคลียร์นะ AK กองทัพเรือไม่ต้องพูดแล้วจบตรงนี้เลยโอเคนะดังนั้นเหรียญนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยถึงบอนนี่กันบ้างอันนี้เป็นเหรียญบอนนี่นะครับซึ่งแท็กทั้งหมดมี5แท็ก ถามว่าเราอาจจะได้ใช้ในอนาคตหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเดี๋ยวตัวละครบอนนี่ต้องเข้ามาแต่ว่าทีนี้มันอาจจะเป็น3ดาวไหม4ดาวไหมเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับแต่ยังไงก็มาครับและประเด็นที่สุดก็คือว่ามีรุ่นชั่วร้ายนั่นเองนะครับผมหมายความว่าเหรียญนี้มันอาจจะเล่นได้แต่ที่ผมคิดออกนะตอนนี้มันอาจจะมีแค่2เหรียญเท่านั้นก็คือเหรียญของมันเองอีเวนต์กับเหรียญตัวมันที่จะมาในอนาคตผมเชื่อแบบนั้นหมายความว่ามันจะได้แค่2เหรียญเท่านั้นและมันเหรียญอื่นเนี่ยผมมองไม่เห็นภาพเลยเว้ยเพราะว่าถ้ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนลูฟี่สมมติถ้าลูฟี่ก่อนเป็นโซออนผมก็จะบอกว่า perfect เพราะว่ามันจะมีแบบรุ่นชั่วร้ายมีพารามิเซียแต่ก่อนไงแต่ก่อนมันจะขาดแค่ skill ที่2ครับและเหรียญเนี้ยมันจะใช้ได้และอย่างน้อย skill 2ก็ 14% น่ะ 6% มันไม่เยอะหรอกครับแล้วก็ตัวละครมันเนี่ย ย่น cooldown เมื่ออยู่ในธงตัวเองเห็นปะคือมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น27มันก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ลูฟี่อ่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็เป็นโซออนและแถมไม่มีรุ่นชั่วร้ายด้วยหมายความว่ามันเลยไม่เหมาะนั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญลูฟี่กับบอนนี่นะดังนั้นดีที่สุดเลยได้แค่บอนนี่2ตัวเท่านั้น อนาคตผมไม่กล้าการันตียกเว้นแต่จะมี3บอนนี่อ่ะอันนั้นก็โอเคแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะตอบไม่ได้เพราะอีเวนต์1ตัว1อันนี้เขาเข้าใจได้แล้วตัวมันไม่ได้หายถึงขนาดที่แบบจะเป็นฟี่วาโนะแบบเหรียญอีเวนต์ทีแม่ง 4-5 เหรียญอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยมองว่าเหมาะสำหรับ ID ใหม่กันละกันที่ผมแนะนำให้ได้เนาะเหรียญนี้ดียังไงอันดับแรกเอาให้ดูก่อน18% เมื่อออกโจมตีไปกลุ่มหมวกฟางหมายความว่าถ้าใครเล่นเป็น ID ใหม่หรือ ระดับกลางและแต่แบบไม่มีเหรียญเล่นนะครับและเหรียญนี้มันให้กลุ่มหมวกฟาง 18% นะครับมีทั้งป้องกันและโจมตีบอกเลย2ออฟนี้ดีมากๆหมายความว่าเพื่อนๆสามารถสร้างเยอะๆได้เลยแล้วพอได้ที่กลุ่มหมวกฟางเหมือนกันค่อยเอามาควบรวมกันยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างก่อนหน้านี้เป็นเหรียญฟรีตัวนี้ซึ่งมันมาผมก็สุ่มจนกว่าจะได้กลุ่มหมวกฟางเห็นไหมและเอาเหรียญนั้นน่ะมารวมกันก็จะได้แบบนี้เลยเว้ยเห็นป่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นเลือดเนาะอันเนี้ยเป็นเดฟไอเหรียญเนี้ยมันมีแค่เดฟกับเลือดเห็นไหมผมก็ยันสุดเลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับเอาตามเท่าที่ได้และสามารถทำแบบนี้ได้เลยมันจะประหยัดเหรียญออฟครับทีเนี้ยเราไปรวมกับ เหรียญอีเวนท์ที่ตู้ใหม่ที่เพิ่งมาเป็นของฟรีนะแต่ว่าผมสุ่มไปหมดแล้วเลยไม่เห็นในหน้านี้นะครับสุ่มอยู่25เพชรนะครับนั่นแหละแล้วเราจะได้ในส่วนของเหรียญกลุ่มหมวกฟางด้วยจะเป็นเกาะเลือดโจมตี 18% อะที่มันจะสุ่มอันนั้นก็เก็บอีกก็ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะสามารถทำได้2เหรียญเลยโดยทันทีแต่เหรียญนั้นเนี่ยแนะนำคือให้เก็บไว้ก่อนเอาไว้สำหรับทำเหรียญที่เราแบบ เฮ้ยอันนี้แม่งเหรียญโยกกลุ่มหมวกฟางได้นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะทำเหรียญโยกกลุ่มหมวกฟาง อันนี้เรียกว่าแค่เป็นคำแนะนำนะครับควรโยกได้สำหรับทุกสายนั่นเองซึ่งเหรียญเนี้ยมันโยกได้ทุกสายอยู่ละหมัดโล่วิ่งได้หมดผมเลยยัดเซตนี้โอเคไหมเนี่ยที่เหลือก็เป็นกลุ่มหมวกฟางที่เกมมันแจกอันเนี้ยก็เกมมันแจกเห็นไหมก็เอามายัดซะจบแค่นั้นนะครับก็อยากย้ำกันดีๆว่าก่อนที่จะใส่คิดให้ดีสำหรับเหรียญโยกเนาะเพราะถ้าใส่ผิดนี่ยาวนะครับโอเคเคลียร์นะตามนี้ถือว่าบอกแล้วนะครับย้ำอีกหนึ่งที ขั้นที่3ออกเป็นกลุ่มหมวกฟางดีกว่านั้นคือโจมตีกับเกาะ ดีมากๆนะครับหมายความว่าถ้าหากเพื่อนๆมีก็ควรทำเป็น2เซตเช่นอาจจะโจมตี3ช่องเกาะ3ช่องแยกนะครับผมบอกว่าแยกนะครับแล้วทีนี้ผมมีคนถามอ้าวแล้วถ้า 18% ออกแค่2ช่องล่ะอีก1ช่องผมก็จะบอกว่าก็ใส่ 14% อย่างนี้เล่นก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ใส่ไปก่อนเดฟเหมือนกันถ้ามี2ก็ใส่เดฟ14เนี่ยใส่ไปก่อนไม่ต้องซีเรียส14ก็ใส่ได้และเล่นไปก่อนเพราะว่ายังไงเหรียญเนี้ยมันผมมองเนี่ยมันไม่ได้ดีที่สุดแต่คือแบบเอามาเล่นแค่ชั่วคราวมันได้ไงแบบถ้าคุณเป็น ID ใหม่เปิดได้ฟรีเนาะแล้วก็ใช้เหรียญเนี้ยเล่นคู่กับเหรียญฟรีมันได้ไงแต่แบบมันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์นะเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องรอในส่วนของตัวละครกลุ่มหมวกฟางหรือว่าลูฟี่ตัวใหม่และผมเชื่อว่าน่าจะมีเหรียญอีเวนต์ด้วยเพราะเนื่องจากเดี๋ยวมันต้องสู้กับแซทเทิลสู้กับคิซารุอีกยังไงก็มีตัวอีกแน่ๆเพราะไอตัวเนี้ยที่เราเห็นณตอนเนี้ยเป็นแค่ตัวดำเนินเนื้อเรื่องหมายความว่านะครับหลังจากนี้ถ้าฟรีมาอีกหนึ่งทีจะมีแค่2กรณีให้เห็นนั่นเองนะครับถ้าอยู่ในกรอบหัวไข่นะเพราะว่าตอนนี้เป็น legend ละมันจะมี2กรณีเท่านั้น1 EX 2เหรียญอีเวนต์หมายความว่าไอ้ลูฟี่ตัวเนี้ยจะมี3ฟรีแน่ๆในเกาะหัวไข่นะครับถือว่าผมสรุปให้แล้วนะครับคือมาแน่ๆส่วนออฟเหรียญเก็บไว้ใส่เหรียญนั้นก็ได้ส่วน7แท็กไม่ต้องพูดไม่มี <laughs> 7แท็กจบไปแล้วนะอันนี้เราไม่ต้องพูดกันแล้วนะครับโอเคไหมถือว่าก็น่าจะเคลียร์ไปประมาณนี้เนาะส่วนเหรียญนี้มันโยกได้สำหรับทุกตัวเหตุผลเพราะ เมื่ออยู่ในเขตศัตรูลด damage 5% มันเหมาะทั้งหมัดโล่วิ่งอยู่แล้วแต่โล่อาจจะไม่เหมาะเอาให้เข้าใจก่อนนะย้ำก่อนเหรียญนี้อาจจะไม่เหมาะกับโล่นะครับแต่มันได้แค่หมัดกับวิ่งทีนี้ต้องลุ้นอีก2เหรียญว่า เป็นยังไงสมมุติถ้าเหรียญนี้มันเหมาะแค่หมัดกับวิ่งแต่ว่าอีก2เหรียญน่ะสมมตินะอีก2เหรียญอาจจะเป็นย่น skill 1 skill 2 10% หมายว่าถ้าใส่เหรียญเนี้ยมันจะย่น skill แบบ 30% เลยทั้ง 1 และ 2 เห็นปะอยู่ตรงศัตรูเอ้ยอันนี้โอเคโล่ใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่มีเหรียญอะใส่เซตนี้ก็ไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ยถือว่าเป็นมโนเล่นๆแล้วกันเนาะแค่มโนเล่นๆนะโอเคที่เหลือก็เก็บตัวได้ควรเก็บย้ำนะ ตัวลูฟี่ควรเก็บแต่คำแนะนำคือแลกตรงนี้เอาอย่าไปสุ่มเด้อเพราะมันไม่มีการันตีเดี๋ยว EX จะมาเก็บเพชรเปิด EX อาจจะเหมาะกว่านั่นเองนะครับผม